สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของพัดลมหมุนตามคนอัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์วัดระยะในที่นี้เราใช้ในส่วนของตัวเซนเซอร์ Ultrasonic Transducer ทั้งหมด 4 ตัวแปะ 4 ด้านของฐานพัดลมด้วยกันนะครับก็จะทำหน้าที่ในการรับค่านะครับถ้าเกิดว่าคนนะครับอยู่ใกล้เซนเซอร์ด้านไหนก็จะทำให้ตัวพัดลมนั้นหมุนไปที่ด้านนั้น เพื่อให้สามารถที่จะรับลมเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ โดยฐานล่างนะฮะของตัวพัดลมของเราข้างในครับก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับที่ทำหน้าที่ในการสัมผัสกับตัวพื้นนะครับที่อยู่ด้านล่างครับ ซึ่งพื้นที่อยู่ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีตัวแปะนะครับ ไว้สำหรับในการยึดกับตัวพื้นของเรานะครับ นอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีในส่วนของตัวล้อครับที่จะทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนะครับของตัวฐานพัดลมรวมถึงในส่วนของตัวพัดลมทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับล้อข้างในนะก็จะเป็นล้อแบบล้อเป็นนะครับ สามารถที่จะหมุนฟรีได้ตรงนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักในส่วนของตัวพัดลมนั่นเองเนื่องจากว่าพัดลมมันมีทั้งตัวมอเตอร์ใบพัดต่างๆนะก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งข้างล่างนะก็จะมีในส่วนของตัวมอเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการหมุนแกนฐานตรงนี้นะครับ เพื่อให้ฐานของพัดลมนั้นหมุนนะครับไปตามที่เราต้องการในขณะที่คนนั้นอยู่ณบริเวณนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนพัดลมของเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ตามปกติกดเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ได้ตามปกตินั่นเองครับ โดยสำหรับนะครับแหล่งจ่ายไฟเลี้ยงของเรานะก็จะใช้นะครับอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์นะที่อยู่ด้านข้างได้เลย ส่วน USB ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเอาไว้สำหรับในการโปรแกรมแล้วก็ debug โปรแกรมเท่านั้นนะครับสำหรับตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกของเรานะครับก็จะถูกเก็บนะฮะใส่ไว้ใน กล่องนะครับ Instrument Box พลาสติก ABS อย่างดีครับเพื่อความคงทนในการใช้งานนะฮะซึ่งตัวอัลตราโซนิกตัวนี้มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันทำหน้าที่ในการตรวจจับวัดระยะของคนที่อยู่เข้ามาใกล้ ถ้าเกิดมีระยะที่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตรลงมาก็จะสั่งให้ตัวพัดลมหมุนนะไปด้านนั้นๆ จะหยุดก็ต่อเมื่อนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวหน้าตัวนี้นะครับได้รับค่าต่ำกว่า 30 เซนติเมตรลงมานั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากทีนี้นะครับผมจะทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟซึ่งในที่นี้เราใช้อะแดปเตอร์ AC ขนาด 12 โวลต์นะครับแปลงลงมาเหลือAC ขนาด 220 โวลต์นะครับแปลงลงมาเหลือ 12 โวลต์ประมาณ 5 แอมป์เสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ด้านข้างได้เลย ซึ่งภายในก็จะมีในส่วนของตัว IC regulator นะครับทำหน้าที่การแปลงไฟ 5 โวลต์เพื่อทำการเลี้ยงเซ็นเซอร์รวมถึงนะฮะบอร์ด Arduino Uno อีกทีหนึ่งนั่นเองครับในนี้เราก็ทำการ จ่ายไฟเข้าตัวพัดลมครับ หรือเราจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ในที่นี้ ผมไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนะครับลมจะเข้าไปในกล้องอาจจะทำให้ได้ยินเสียงไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้จากปกตินะครับผมอยู่ด้านนี้ก็จะเห็นว่าพัดลมเนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมลองเดินนะครับ เข้าไปนะครับใกล้ๆดูนะครับ พัดลมก็จะนะครับพยายามหานะครับจุดเท้าของผมนะครับ ซึ่งนะครับตัวพัดลมก็จะหยุดหมุนอัตโนมัติก็ต่อเมื่อนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนั้น ไปหยุดอยู่ตรงที่นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเท่านั้นนะครับอันนี้คือ ด้านซ้ายนะครับ ลองด้านขวาดูครับ สักครู่นะครับต้องเข้าไปใกล้ระยะต่ำกว่า 30 เซนนะครับนะครับพัดลมฐานของเราก็จะหมุนเข้ามาใกล้ในที่นี้ครับสามารถที่จะปรับระยะได้มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าผม test เนี่ยหมุนใช้ระยะประมาณ 30 เซนอาจจะเป็น5 40 50 ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการ ไกลขนาดไหนแต่ว่าห้ามเกิน60นะครับเนื่องจากว่ามันต้องทำการวัดระยะในส่วนของตัวนะครับพื้นที่ด้านรอบนอกด้วยอย่างเช่นพวกกำแพงพวกของที่ตั้งอยู่ต่างๆเพื่อนำมาเปรียบเทียบในส่วนของระยะนั่นเองนะครับอันนี้สามารถที่จะ burn โปรแกรมลงไปในพอร์ต USB ก่อนหน้านี้ได้นี่เองครับลองดูทีครับ ครู่นะครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับพัดลมก็จะหยุดตรงนะครับบริเวณที่เราอยู่ด้านหน้าก็คือมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกวัดที่ด้านหน้าอยู่นั่นเองครับระยะต่ำกว่า 30 เซนนะครับ รอดูครั้งครับ มาแล้วครับโอเคครับนี่ก็จะเห็นว่าพัดลมนะครับค่อยๆหมุนนะครับตามของเราแต่เนื่องจากว่าที่เห็นนี่อาจจะระยะมันอาจจะใกล้ไปนิดนึงเนื่องจากว่าผมปรับระยะแค่ 30 เซนถ้าเกิดต้องการไกลกว่านี้อาจจะปรับเป็น 40-50 แต่ไม่ควรเกิน 60 นั่นเองเนื่องจากว่าอัลตราโซนิกนั้นมีระยะการวัดที่เสถียรจริงๆไม่เกิน100 เซนนะครับประมาณนั้นเพราะว่าพวก สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับพวกของเขิงอะไรพวกนี้นะมันอาจจะทำให้เกิดการรบกวนของระยะได้ฉะนั้นห้ามวางที่นะครับวัตถุที่มีมาขวางนั้นห้ามต่ำกว่า 30 เซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะทำการแยกแยะไม่ได้ว่าคนหรือสิ่งของนั่นเองนะครับ สักครู่ครับ นะครับอาจจะหมุนแรงไปนิดนึงครับอาจจะต้องมีการปรับบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นพัดลมนะครับหมุนไปตามทิศที่เราอยู่ ประมาณนี้นะครับ นะครับอาจจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้นะนี้ผมไม่เปิดเพราะว่า อาจจะทำให้เกิดเสียงรบกวนเข้ากล้องได้นี่เองครับลองเปิดนิดนึงก็ดีครับร้อน พัดลมก็หมุนนะครับตามปกติครับ ซึ่งมอเตอร์ข้างในนะก็จะเป็น DC เกียร์มอเตอร์ขนาด 100 RPM ครับเป็น DC เกียร์นะครับซึ่ง DC เกียร์ตัวนี้ก็จะมีแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะนะฮะสามารถรับน้ำหนัก ตัวพัดลมได้นั่นเองครับ <laughs> อาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะครับ ด้านนี้นะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบนะครับในส่วนของตัวพัดลมนะครับหมุนตามคนหาคนอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วยตัว Arduino Uno ร่วมกับเซ็นเซอร์ Ultrasonic Transducer นะครับที่จะหมุนอัตโนมัติเมื่อคนไปอยู่ณบริเวณด้านใดๆของตัวพัดลมก็ตามนะครับผมขอจบการนำเสนอนะครับพัดลมหมุนตามคนอัจฉริยะอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ